เป็นเชิงกรานอุ้งเชิงกรานใช่ไหมครับมาถ้าทีนี้เรามาดูกันว่ากลุ่มนี้จะเกิดการบาดเจ็บได้ไงบ้างรถชนมอเตอร์ไซค์ตกที่สูง
อืม
ได้นะครับเกิดการบาดเจ็บที่ช่วงเชิงกราน
ใช่ครับ
คอมต่อก็เคยเจอเจอได้ครับ ปกติแล้วถ้า กายวิภาคของตรงนี้มันจะต้องติดกันนะครับเนี่ย
ใช่ต้องชิด
มันต้องชิดกันเลยครับมันต้องชิดกันเลยนั่นคือปกติโอ้แต่ถ้าห่างกันขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเอ็นรอยต่อตรงนี้ครับมันฉีกขาด
ใช่แล้วทั้งเส้นเลือด
รู้ไหมครับว่า ใช่ถ้ามันฉีกขาดรู้ไหมครับว่าเส้นเลือดออกตรงนี้ประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณมากกว่า3,000
เลือดคนเรามีประมาณอยู่4ลิตรอ่ะเอา4ลิตรนะเอ้ยไม่อ่ะ4ลิตรถูกละก็คือ 4,000เนาะถ้าตรงนี้นี่นะครับปกติแล้วของเราเนี่ยมันจะต้องมาชิดกันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันแผลแบบเนี้ยเลือดในร่างกายเราเนี่ยมันจะถูกไหลมากองอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ มันจะทะลักออกมาแบบเยอะมากตรงนี้
ใช่ครับ มาทีนี้ทีมของเบสิกออกไปแล้วรู้ได้อย่างไรบ้างครับว่าเกิดการบาดเจ็บบริเวณแถวนี้ครับ
อืมมีพี่คนไหนที่เคยเจอเหตุไหมครับ
มีใครทราบไหมครับเจอไหมครับว่าเนี่ยมันมีบาดเจ็บอุ้งเชิงกรานเนี่ยพอทราบไหมครับ
มีคิดว่าคนเนี้ยน่าจะมีภาวะนี้
ผิดรูป
ผิดรูปแบบลักษณะไหนดีครับ
ขาแบะ
ขาแบะออก
ครับ
หนึ่งขาแบะออกแล้วมีแบบอื่นไหมครับที่คิดว่าน่าจะหักตรงนี้
ขาไม่เท่ากัน
ขาแบะออกขาไม่เท่ากัน
ใช่เลย
อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ดูง่ายเหมือนกัน มีอะไรไหมครับ คิดติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมอาจจะมีรอยฟกช้ำก็ได้ครับ
นี่ รอยช้ำๆเขียวๆอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม รอยช้ำ ขาไม่เท่ากันขาอาจจะเท่ากันไม่ผิดรูปก็ได้แต่มีรอยฟกช้ำมีเหมือนเป็นแบบเหมือนมีมันฟกช้ำเหมือนมีเลือดมันเป็นก้อนเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดถึงได้
อืม ใช่ครับ ใช่ถ้าบางรายเขาแบบเราเห็นอวัยวะเพศนะครับมันจะมีเลือดออกที่ปลายอวัยวะเพศได้ในบางราย
อ่า ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่เห็นอยู่แล้วในที่เกิดเหตุถูกไหมครับ
เราคงไม่แบบไปเอ้ย
แต่ถ้าใส่กางเกงยีนอยู่แล้วอะไม่ต้องไปถอดกางเกงยีนในที่เกิดเหตุเพื่อจะดูนะครับบางครั้งกางเกงยีนเนี่ยมันสามารถช่วย support มันได้อะครับ
ใช่นะครับ
ดังนั้นแต่ถ้าบางคนนะเราจะใส่กางเกงแบบกางเกงบอลอย่างเงี้ยมันก็เกิด่เหตุขึ้นมาครับทีนี้มันมีผลกระทบอะไรบ้างอะครับถ้าหากแบบเกิดการบาดเจ็บตรงอุ้งเชิงกรานครับ
ใช อือหือหนึ่งเลยโหหลายอย่างมากครับ
มาครับ
ตอนเนี้ยคือหนึ่งละที่เรารู้กันก็คือเลือดทะลักแน่นอนครับผมบริเวณนี้กับสองก็คือที่เราอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นบริเวณของพวกกระเพาะปัสสาวะร่วมด้วยนะครับผมเนาะอาจจะมีกระเพาะปัสสาวะแตกเบื้องต้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะแล้วก็อาจ
ครับอันนี้ดูรูปด้านบนนะครับด้านล่างอย่าเพิ่งดูนะครับ
ใช่ ครับผมก็จะมีพวกอ่ะเส้นเลือดกับพวกบาดเจ็บตรงนี้นะครับก็หลายอย่างอ่ะอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนที่หมอคุณอาจารย์ยอดครับ <laughs> ว่ามีการบาดเจ็บกระเพาะปัสสาวะเส้นประสาทต่างๆทีนี้ครับแล้วเราทำไงดีอะครับ
โอ้ยเรา
ถ้าเราอยู่นอกโรงพยาบาลเราอยู่นอกโรงพยาบาลทำยังไงดี
อ่ะทีมเราทีมที่เป็นพี่กู้ชีพเนี่ยหรือว่าพี่ทีม LS เนี่ยแน่นอนมันจะต้องมีผ้าขาวไหม
ผ้าขาวไอ้ผ้าขาวนี่ไว้ห่ออะไรนะ
คิดว่ามีไหมน่าจะต้อง ใช่เนาะน่าจะต้องติดรถไว้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นอ่ะอย่างมากเลยอาจจะต้องมีผ้าปูเตียงแหละอย่างน้อยอ่ะอาจจะต้องมี
ครับ ผ้าปูเตียงได้ครับ
ผ้าอะไรก็ได้ที่มีขนาดยาวๆนะครับเราสามารถเอามาประยุกต์แล้วก็ adapt ใช้ได้หมดเลย
นะครับของคุณมีแบบอุปกรณ์ขายสำเร็จรูปไหมครับ
อืม
เรียกว่าอะไรนะครับ
อ่า
มี pelvic binder
นี่เขาไฮโซ
มีเขามีนะครับบางที่เขามีนะครับ
ใช่
pelvic binder
ใช่ครับ
เป็นตัวรัด pelvic ก็คือวัด
ก็คือ
วัดเชิงกรานครับแล้วตำแหน่งวัดยังไงอะครับ
อุ้งเชิงกราน อ่ะทีนี้ตำแหน่งของเราเนี่ยมันจะมี ตำแหน่งเนี่ยมันจะมีที่เราคำได้นะครับหนึ่งคือตรงเนี้ยถ้าเป็นบริเวณนี้นะครับมันจะเป็นตรงของ iliac spine อันเนี้ยมันจะอยู่สูงเกิน
นะครับ
มันจะอยู่สูงเกินไปอาจจะต้องลดลงมานิดนึงนะครับบริเวณอยู่ของส่วนของ ปุ่มกระดูกต้นขา จะคำกันเจอไหมครับ
ทำได้ไหมครับ
เออปุ่มกระดูกต้นขา
บางคนนี่ ไขมันเยอะทำไม่เจอ
ไม่ใช่แบบไม่ใช่ปุ่มกระดูกที่อยู่ด้านบนด้านนี้ยังไม่ใช่นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ที่ท้อง
ไม่ใช่ตรงท้องนะครับต้องลงไปอีกนิดนึงนะแล้วค่อยถึงจะเป็นปุ่มกระดูก
อ่า ครับ อ่าครับ
ถึงจะใช่นะครับเพราะว่าอะไร มันมีหลายเหตุการณ์มากในการที่ ไม่ว่าจะเป็นพี่กู้ชีพหรือเป็นพยาบาลด้วยกันเองนี่แหละก็ยังมีความผิดพลาดในการวัดตำแหน่งแล้วก็การรัดที่ไม่ถูกตำแหน่งเหมือนกัน
อ่าครับ อ๋อ
เราลองคิดจินตนาการนะครับตรงเนี้ยคือจุดที่หัก แต่เราคำได้ตรงเนี้ย ตรงที่อยู่ตรงบริเวณตรงท้องเนี่ยแล้วเราพันมาตรงเนี้ยครับ พันมาตรงเนี้ย คิดว่ามันจะช่วยไหม ไม่เนาะ
ไม่ช่วยแล้วครับ
อาจจะเป็นทำการให้แบบอาจจะแบะออกอีกก็ได้
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องวัดให้ถูกตำแหน่งก็จะเป็นการช่วยพยุงตรงบริเวณกระดูกอุ้งเชิงกรานเนี่ย
เพื่อดึงให้มันเข้ามาหากันนะครับดึงให้มันเข้าหากันครับลดแบบไม่ให้เลือดมันไหลออกเยอะขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับผมอ่ะก็ว่าวิธีการนะครับผมอ่ะถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปเป็นแบบไหนก็คือแบบนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์นะครับผมอ่ะการสอดเข้าไปเนี่ยเราจะไม่ยกขาหรือว่าพลิกตะแคงอะไรคนไข้นะครับเนาะ
นะครับ
อาจจะไม่ใช่อุปกรณ์ก็ได้เป็นผ้ายาวของเรานะครับ คนไข้ก็จะเป็นอุบัติเหตุส่วนมากก็คือเราก็ต้องทำให้อยู่ใน neutral position ใช่ไหมครับคือท่านอนราบเนาะนอนราบอ่ะ CFC ซะหน่อยทีเนี้ยการสอดนะครับเราจะสอดตรงใต้หัวเข่าคิดออกไหมครับคนไข้นอนอยู่เนาะแล้วก็สอดเนี่ยใต้หัวเข่าแล้วก็ทำลักษณะของฟันเลื่อย
นะครับก็ขยับขึ้น
เลื่อยขึ้นใช่ค่อยๆสไลด์ขึ้นไปสไลด์ขึ้นไปเราจะไม่แบบ
ขยับขึ้นไปครับ
คนหนึงยกขาอื้อเป็นไงครับแกรกเรียบร้อยไปหวัน <laughs> แล้วก็เลื่อยนะครับเลื่อยเลื่อยเลื่อยขึ้นมาจนถึงตำแหน่งที่เราวัดก็คือตรงปุ่มกระดูกเนี่ย greater trochanter นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็นปุ่มกระดูกต้นขา
นี่
ใช่ครับเราก็ทำการยังไงดีก็อาจจะบิดเกลียวผ้าใช่ไหมครับบิดเกลียวผ้าหลังจากนั้นก็ ยื่นให้อีกฝั่งนึง แล้วก็ทำการขันเหมือนเราขันชะเนาะครับ
อ่าครับใช่
ขันแต่ว่าข้อระวังนะครับเราจะไม่ดึงจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบดึงจนมันรัดบีบอัดเข้ามานะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของการทำ pelvic binder เนี่ยก็คือการอ่ะใช้ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า stabilize หรือแปลว่าทำให้มันคงที่ ไม่ได้แปลว่าดึงจนมันอัดมันบีบนะครับถ้าเกิดว่าเราดึงแบบโหอาจารย์สอนมาขอแน่นๆเลย
ไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องขนาดนั้น
ครับให้ดึงให้มันผ้าตึงครับตึงทั้งสองด้าน
<laughs> ใช่ครับ ตึงมือทั้งสองคนเนี่ยเราก็ทำการขันขันเสร็จแล้วก็หนีบไว้นะครับผมหรือว่ามีอะไรมา
ครับ ครับ
ติดเอาไว้ก็ได้
บางที่เขาจะใช้ clamp
ใช่ครับ
arterial clamp สี่ตัวใหญ่ๆครับครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ทำให้พยุงเนาะไม่ให้แบบเลือดมันออกมากขึ้น
ใช่ครับ ทีนี้ งั้นขอถามว่านะครับขอถามว่าหลายคนแบบสงสัยอะครับว่าจะมีหรือไม่มีไม่รู้ เราจะตรวจเลยไหมแบบถ้าสงสัยอะมีรอยช้ำอยู่เอ๊ะเราจะตรวจกดไหม
อ๋อก็คือเทรนด์ใหม่เนี่ยก็คือไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ทำการตรวจเนาะคือถ้าเกิดเราเรียนก่อนหน้านี้อันนี้ผมก็ยังทันนะแบบ
อืม ใช่เมื่อก่อนเขาจะให้ตรวจจะต้องกดอย่างเงี้ยครับ
ให้จิ้ม <laughs> กดลงไปดูว่าเอ้ยมันแบบมันบุบมันมีอะไรแบบกรอบแกรบไหมหรือว่าปกติจะเป็นคำเหมือนคำสะโพกว่าแบบเอ้ยมีกรอบแกรบหรือมันยุบเข้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขาไม่แนะนำแล้ว
ใช่ ครับ เดี๋ยวนี้ไม่แนะนำแล้วครับเดี๋ยวนี้คือถ้าสงสัยว่ามีเรื่องของการบาดเจ็บตรง
ใช่ครับ ใช่
อุ้งเชิงกรานเนี่ยให้ทำ pelvic binder ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ทำไปเลยตั้งแต่นอกโรงพยาบาลเลยนะครับ
ใช่ครับผม
สามารถทำได้เลยครับ มา
แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บอย่าลืมนะครับขั้นตอนเนี้ย ถ้าในกรณีที่ขา คิดถึงขาคนไข้
ครับ
อาจจะยังคง ยังแบะนิดนึงนะครับเราต้องทำยังไงดี ทำยังไงดีกับขาที่มันยังแบะออกอยู่ส่วนปลาย
มันก็เหมือนกันก็คือ
ก็คือ ใช่ครับ
เท้ามันตั้งตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ปกติถ้าเกิดว่าเราพันตรงนี้ไปแล้วแต่ขาเรายังแบบแบะออกเงี้ย
แล้วก็
คิดออกไหมขาเรายังแบบแบะออกไปคนละทางเราต้องพยายามดึงเข้ามาหากันนะครับแล้วก็อาจจะใช้โลกอสหรือ EB ก็ได้
ครับ
พันให้เขาอยู่ในท่าที่มันหนีบเข้ามาก็จะเป็นการทำให้มันเป็น pressure ให้มันไม่แบะออกครับผม
ได้ครับ งั้นคือเวลาทำเนี่ยไม่ต้องห่อทั้งสะโพกไม่เกิดประโยชน์นะครับแรงตึงไม่ได้ครับบางคนห่อตั้งแต่เอวจนถึง
ใช่ครับ เป็น
เนี่ยเหมือนนุ่งสโลงเนี่ยไม่ได้
คิด ถึงนางเงือก
เออไม่ได้นะเอาแค่แบบประมาณสักฝ่ามือเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วครับไม่ห่อตัวนะครับอ่ะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับผมก็
โอเค มันจะช่วยคือช่วยคนไข้ได้เยอะนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยคือภาวะเนี้ย หมอER ยังกลัวเลยครับกลัวเลยคือแป๊บเดียวนี้คนไข้ความดันตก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 หัวใจหยุดเต้นไปเลยนะครับ
ใช่